ไรอัลเปิดใจหลังประกาศสละแชมป์รายการไมค์หมดหนี้คว้าแชมป์200 สมัย เรียกได้ว่าเป็นอีกนักร้องชื่อดังที่ได้ขอยุติบทบาทแชมป์ไปอย่างดีงามและสมศักดิ์ศรีสำหรับไรอัลกาจบัณฑิตที่คว้าแชมป์200 สมัยในรายการไมค์หมดหนี้วันที่ 30 มิถุนายน 2565 รับเงินสะสมทั้งหมด 5,436,889 บาทช่วงท้ายรายการมีการไหว้และมอบพวงมาลัยให้กับคณะกรรมการและพิธีกรด้วย อำลากันด้วยความซาบซึ้งใจล่าสุด 1 กรกฎาคม 2565 ไรอัลกาจบัณฑิตโพสต์คลิปเปิดเผยความรู้สึกภายหลังสละตำแหน่งแชมป์แล้วระบุว่าหลายคนคงทราบแล้วว่าผมลงจากตำแหน่งแชมป์200 สมัยก็แอบใจหายเหมือนกันเหมือนเรามาอยู่บ้านที่ชื่อไมค์หมดหนี้ แล้ววันหนึ่งเราต้องหิ้วกระเป๋าออกเพื่อไปทำงานต่างถิ่นคงคิดถึงบ้านแย่เลยก่อนอื่นต้องขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่มอบความสุขกำลังใจและแรง support ที่มอบให้ผมตั้งแต่สมัยแรกจนถึงสมัยที่200เป็นแรงผลักดันให้ผมมากๆให้ผมสู้ต่อในแต่ละวันที่มาแข่งขันร้องเพลง และต้องขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านรวมถึงพิธีกรผมได้รับความรู้หลายอย่างมากจากรายการนี้และทำให้ผมมีวันนี้ได้รวมถึงขอบคุณครอบครัวของผมคุณพ่อคุณแม่ที่คอย support ผมไม่ว่าจะเจอเรื่องราวอะไรก็แล้วแต่จะอ้าแขนโอบกอดผมเสมอ สำหรับวันนี้เป็นความสำเร็จอีกหนึ่งขั้นในชีวิตที่ผมก้าวมาถึงแล้วทุกอย่างต้องมีการเปลี่ยนแปลงซึ่งตัวผมก็ไม่ได้หายไปไหนซึ่งได้แอบทำเพลงไว้แล้วและปล่อยเพลงใหม่ออกมาแล้วชื่อเพลงรักเก่าข้างกองฟางมิวสิกวิดีโอเพลงนี้เศร้ามากๆอยากให้ทุกคนได้รับชมและรับฟังกันฝากด้วยนะครับ ก่อนที่ไรอัลจะทิ้งท้ายว่าอยากให้ทุกคนดูดดื่มไปกับความสุขของเสียงเพลงในทุกๆวันอะไรก็ไม่แน่นอนผมขอเกริ่นไว้แค่นี้ก่อนขอบคุณมากๆครับผมท่ามกลางแฟนคลับที่เข้าไปคอมเมนต์ในคลิปดังกล่าวอย่างล้นหลามส่วนใหญ่ยอมรับว่ารู้สึกใจหายที่เปิดรายการมาจะไม่เจอไรอัลพร้อมกับให้กำลังใจและยืนยันว่าจะติดตามผลงานไปเรื่อย ฮ่าฮ่า เรียบเรียงโดยทีมงาน siamnews